สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บตำลึงหวานอ่อมแซ่บเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางไปทำกับข้าวนะจ๊ะ เวลาลงสวนมันก็จะอารมณ์ดี ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรีสุนขจร ประดูพุทธสอนพระพลึงงอนไก่พิกุลควรปอง พอละ เดี๋ยวเวลาเก็บ <laughs> นี่ อันนี้ตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีบุษบาริมทางอ่อมแซบอันนี้พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเรา นี่ พี่ยุ้ยจะอยู่กับชราพรไปตราบสิ้นลมหายใจ พอๆกับพี่ฝนกับพี่กบเนี่ยแหละ นี่ เดี๋ยวบอกสรรพคุณก่อนสรรพคุณตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีบุษบาริมทาง อันเนี้ยเขาช่วย ฟอกเลือดแล้วก็บำรุงสายตา มีสรรพคุณอีก อะไรบ้าง ไปหาดูในเว็บไซต์ของอภัยภูเบศรได้ นะจ๊ะ ถ้าพี่ยุ้ยไม่บอก ก็คงไม่รู้นึกว่าวัชพืช เราก็มั่นใจว่าหลายคนยังคิดว่าเป็นวัชพืชอยู่เลย ตัดกิ่งปักชำติดง่ายแต่ดอกเขาเนี่ยเวลาแก่เมล็ดร่วงไปเดี๋ยวมันก็เกิดเต็มไปหมดเป็นดงเลยนู่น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 เป็นดงเลยมีห้าสีนะ สีม่วงสีชมพูสีบานเย็น สีเหลืองสีขาว ของเราเนี่ย ขาดสีเหลืองอย่างเดียว คือฮอดหลายหลายพี่ยุ้ยพี่ฝนเขาสนิทกันนะเนี่ยเลยมาอยู่ด้วยกัน <laughs> นะพี่ที่น่ารักของเราเอง สมัยอยู่ทำงานบริษัทนี่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากเลยบริษัทไทยเกนาก้าสากลก่อสร้าง อุ้ย คิดถึงโอตาเก้ซังจัง โอตาเก้ซังฟังเพลงนี้นะ上を向いて歩こう涙がこぼれないように思い出す春の日一人ぼっちの夜 <laughs> เวลาคิดถึงโอตาเก้ซังก็จะร้องเพลงนี้นะจ๊ะ คือฮอดโอตาเก้ซังหลายหลาย เดี๋ยวชราพรอัดคลิปก่อนนะ อยากให้รู้ว่าคิดถึง เจ้านายเราเองบริษัทไทยตะเกนาก้านะสมัยตอนที่แบบ อะไรนะเศรษฐกิจดีๆนะ โบนัสนะ10 กว่าเดือน10 กว่าเดือน ใครได้มากสุด17 เดือนยกมือขึ้น เห็นไหม แต่พอฟองสบู่แตกเท่านั้นแหละระหกระเหิน เรานี่ออกในยุคปี 40 ฟองสบู่แตกพอดี ออกมากับน้องกระต่าย น้องกระต่ายพร้อมกันเป๊ะเลย <laughs> เราสนิทกับน้องกระต่ายไง มันก็เลยแบบว่าออกมาด้วยกันละกัน อุ้ยตอนแบบโอตาเกะสั่งเรียกเข้าไปในห้องนะ ว่าจำเป็นจะต้องคัดพนักงานออกเงี้ย อือหือ คือฮอด แต่โอตาเกะซังคงจะแบบ อาจจะดีใจก็ได้ <laughs> ไม่ไหวชฎาพรซังดื้อดื้อ ชฎาพรซังดื้อมากเลย มันเป็นธรรมดา ตอนนั้นยังอายุน้อยๆอยู่ ก็ดื้อๆนะ เป็นธรรมดาที่แบบ อายุน้อยวุฒิภาวะน้อย ความคิดอะไรมันก็ยัง คือการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ของเรา มันก็ยังน้อยอยู่ ใช่ไหมมันเป็นธรรมดา เราถึงบอกว่าต้องอภัยให้กับคนที่ อายุน้อยๆแล้วทำผิดอะไร ผิดพลาดในชีวิตอะไรแบบเนี้ย ไม่เคยมีใครไม่ทำผิดพลาดหรอก พออายุมากๆแล้วพอมันก็คิดได้หมดน่ะ อย่างเพื่อนเราทุกคนน่ะคิดได้หมดแหละ พออายุมากๆแล้วมันคิดได้จริงๆ ไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมก็ได้ แค่คิดอะไรเปล่า แค่คิดว่าอะไรที่มันไม่ดี เราจะไม่กลับไปทำอีกเลย ไม่อีกเลย แค่นี้เอง ตอนนี้เราก็มั่นใจว่าตัวเราเองโอเคแล้ว หลายๆอย่าง เพราะมัน เฒ่าแล้ว ว้าย นี่ต้องถอดแว่นกรองแสง เพราะว่าเหงื่อมันไหล ร้อน นี่แว่นกรองแสง จะเป็นแบบนี้ แว่นกรองแสง นะ ต้องคอยเช็ดเหงื่อไง โอ้ เหงื่อเราไหลเยอะมากเลย เราเป็นคนเหงื่อเยอะ เวลาออกกำลังกายนะ โห เหงื่อท่วมเสื้อเปียกเลย เก็บก่อน ไป พี่ยุ้ย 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 เราไปทำกับข้าวกัน เนี่ย กิ่งก็ตัดปักชำได้นะจ๊ะ เก็บไปก่อน หูย กินผักปลอดสารนี่มันสุขภาพดีดี อันนี้ เดี๋ยวก่อน พี่ ที่แป้นชฎาพรที่พี่กบพี่ฝนให้มานะ เดี๋ยวเราจะต้อง ดูซิว่ารากจะเป็นยังไง เพราะว่า ไม่รู้ คงไม่โดนปลวกแทะนะ แต่เรามีต้นที่ลงดินและงามอยู่ พี่กบพี่ฝนให้มา แป้นชฎาพร เนี่ย อันนี้เป็น station ของ เรนโตคิว มาปักมาทิ่มมาไว้ กำจัดปลวก อันนี้แป้นชฎาพร อยากไป อยากมีเวลาไป ทำกับข้าวกินกันอีกตอนนั้นไปบ้านแม่แขกอ่ะเนี่ยได้มาจากบ้านแม่แขกอะเนี่ย พี่กบพี่ฝนเขาเอามะนาวจากสวนมา แล้วมันจะแบบน้ำเยอะลูกเหลือง พี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรรณกากิจเขาก็เดาว่าน่าจะเป็นมะนาวน้ำผึ้ง เหลืองน้ำเยอะ เอาเมล็ดมา เพาะ พืชที่เพาะจากเมล็ดมันก็จะแข็งแรงนะถ้ารากไม่มีปัญหาอะไร เพราะรากมันก็จะเป็นเหมือนเวลาสร้างตึกสูงๆแล้วตอกเสาเข็มอ่ะเขาก็จะคำนวณความสูงและเสาเข็มขนาดเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่เนี่ย พวกเนี้ย มันจะยึด ดิน ทำให้ลำต้นแข็งแรง หม่องเนี่ยกินได้หมดแหละ เนี่ยกินได้หมดเลย พืชที่เราปลูกเนี่ย กินได้ นี่เราก็อยากให้ทุกคนไปแบบซื้อ ชอบกิน น้อยหน่าพันธุ์อะไรก็เอาซื้อมากินแล้วเอาเม็ดมาโรยๆหว่านๆเพาะเอาไว้ ถ้าบ้านใครไม่มีที่ก็ปลูกในกระถางสัก20 นิ้วก็ได้กินแล้ว เนี่ยปลูกดูแลดีๆอ่ะพืชในกระถางได้กินหมดแหละ จริงๆบำรุงดีๆ เราปลูกละมุดในกระถางยังได้กินเลย คือถ้าบำรุงดีๆ ขยันดูแลยังไงก็ได้กินไม้ผลในกระถาง อันนี้เราจะเอาไว้ เนี่ยเม็ดน้อยหน่าที่เอามาหว่านๆโรยๆไว้ เราจะเอาเก็บไว้ เอาทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีอย่างที่บอกเหายิ่งตายหมดหัว อันนี้อ้อยดำของสาวน้อยทำสวนเนี่ยเรามาทิ่มเอาไว้เนี่ย เอามาปักเอาไว้ เขาแตกใบแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรบ้าง ชะอม อันนี้นะ ชะอมตัดกิ่งปักชำได้ อันนี้เรามีของกินเต็มบ้านเต็มเมือง คะน้าเม็กซิโกต้น ผงชูรสมะละกอกินใบ หรือต้นชายานะตัดกิ่งปักชำติดง่ายแล้วที่สำคัญเอาเข้าไปทำน้ำหมักไล่แมลงก็ได้ เพราะมันมีไซยาไนด์อยู่ใช่ป่ะ ทุบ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 แช่น้ำไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าอ่ะเอาน้ำไปฉีดพ่นแมลง เห็นป่ะมีคนทำคลิปอยู่ ยอดนี้แกงส้มอย่างอร่อยเลยแล้วก็เอาไปทำจอผักกาด ใช้ยอดอุ้ยว่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็เด็ด เด็ดอีกดีกว่า เอาไปทำ แทนผักกาดหูอย่างอร่อยเลยติดใจมากเลย เดี๋ยวก่อน เด็ดเวลาจะเด็ดต้องใช้ใส่ถุงมือด้วยนะจ๊ะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆเวลาลวกจิ้มน้ำพริกอย่างแซ่บ นี่ อุ้ย ติดใจ ทำจอบผักกาด ใส่อะไรเปล่า นี่ ใส่ หมูสามชั้น แล้วแต่ใครจะใส่อะไรก็ตามสบายนะจ๊ะ อย่างแซ่บเลย เรามีเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวก็เก็บตัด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 เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นเนี่ยเอาไปตัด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 ทิ่มทิ่มเขา อ่ะมือใหม่หัดปลูกยังไม่รู้เนี่ย ตัดแค่เนี้ยลิดใบออกแล้วจิ้มลงดินทิ่มเลยเดี๋ยวก็ติด ได้เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลยทีเนี้ย เราก็จะมีกินแต่ต้องปรุงให้สุก นี่อย่างเงี้ยทิ่มลงดินเดี๋ยวก็ติด เอาทิ่มตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ติดเขาติดง่ายด้วย ติดง่ายด้วยนะ บางบ้านเนี่ยโอ้ยเขาไม่มีใช่ไหมพอติดมา กิ่งหนึ่งเขาก็ดีใจแล้ว เคยไปซื้อที่ตลาด เขาขาย ต้นละ20 บาท ซื้อมา หลายคนซื้อมาต้นเดียวขยายได้ไม่รู้จบเลยทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งให้มันไม่ให้บังแสงตรงนี้นะ มะละกอก็เอาไว้มะละกอเห็นมะละกอไหมเอามาโรยๆหวานๆไว้เนี่ยมะละกอ นี่อีก นี่ มะละกอไหนอ๋อนี่มะละกอ เอาไปเดี๋ยวกัน จำไว้ว่าเวลากินเม็ดมะละกอแล้วก็เอามาหวานๆโรยๆไว้ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง เข้าใจไหมจ๊ะ ให้เก็บพี่ยุ้ยต่อเก็บพี่ยุ้ยต่อ อ่ะ นะอวบใหญ่เนี่ยต้นอวบใหญ่เห็นปะนี่ ดอกก็กินได้ เนี่ยตุ๊กจังอ่ะ นี่ น้องที่บริษัทของเราตุ๊กจังคนขยันของพี่แจ๋ว นี่เอาไปแกงก็ได้นะจ๊ะ ต้มจืดใส่ เราชอบเอาใส่มาม่าไงต้มจืดใส่หมูสับ ใส่เต้าหู้อย่างแซ่บเลย ใครจะเอาไปกินสดกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ก็ได้ นี่สวยไหม ดอกเขานี่มีรสชาติหวานในตัวด้วยนะ เรามีอาหารกิน ไม่มีอด ปลูกครั้งเดียว ปลูกครั้งเดียวปลูกให้รอด เดี๋ยวเราจะมี กินตลอด นี่เอาไปผสมกับไอ้นั่นตำลึงเถาก็ได้ เนี่ยเข้าใจปะ หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรม อารมณ์ หลั่งความขื่นขมที่ถมอยู่ใน ใจตน หยาดย้อยจากปรางสวรรค์เบื้องบนสู่กลางแก้มดินในฐานถิ่นคน นั่นคือหยาดฝน ช่ำใจ นี่ เคล็ดลับของเราที่ทำให้ต้นไม้แข็งแรงก็คือต้องเอากระมังมาใส่ไว้ตรงนี้แหละแล้วก็ตักน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมัก ผลไม้ เอามาใส่อย่างละ1ขัน1กระบวยแล้วก็คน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  แล้วก็ตักรดราดไปเนี่ยมันจะทำให้มีจุลินทรีย์ดีอยู่ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ คือ เรียนรู้กันไปน้ำหมักเศษอาหารเนี่ยสำคัญมากเลยนะจะบอกให้สำหรับคนที่ปลูก ผักปลอดสารน่ะ คนที่ปลูกผักปลอดสารโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจำเป็นต้องทำน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักผลไม้ น้ำหมักพืชขม น้ำหมัก พวกกำจัดแมลงน้ำหมักกำจัดแมลงก็ใช้ใบน้อยนากับใบขี้เหล็กอันนี้ฆ่าเลยฆ่าแมลงเลย3กิโลรวมกันให้ได้3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วก็หมักเอาไว้15วัน30วัน แล้วก็ ตักเอา1แก้วกาแฟกรองน้ำใส่ขวด 1.5 ลิตร น้ำ 1.5 ลิตรใช่ไหม เอาแก้วกาแฟผสม ใส่เข้าไปแล้วก็มาลดราดตามพื้นเนี่ยกำจัดแมลงได้เป็นอย่างดี ไม่ใช่กำจัดนะแต่อย่างที่บอกฆ่าเลย เหายิ่งตายหมดหัว เข้าใจไหม ไอ้พืชผักขมๆมันจะไล่แมลงแล้วก็ทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะ พืชผักขมๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปแล้วก็อัดคลิปลงไปเรื่อยๆ อัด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 ทิ้งๆไว้ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยต้องอัดเก็บไว้เลย คลิปสั้นคลิปยาวอัดเก็บไว้ให้หมด อันนี้พออัดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ อัดคลิปสั้น เก็บผัก เก็บผักปลอดสาร อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปสั้นต่อเอาไปลงอีกช่องหนึ่ง ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ เหนื่อยก็พัก ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ใครจะดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียส แต่ทุกวันนี้ที่กลุ่มปลูกผักยังถ่ายคลิปกันอยู่เพราะรัก <laughs> เพราะความชอบอะความชอบคือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารักเราชอบ เราก็จะมีความสุขไงเข้าใจป่ะ ยิ่งถ้าเราถนัดนู่นนี่นี่นั่นมีประสบการณ์อะไรก็เอามาแชร์กัน โอ้ย เหงื่อ นี่เห็นอะไรไหม อันนี้เป็นมะละกอที่ โรยโรยหวานๆไว้นี่ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะอันนี้โสมไทยกินแล้วก็ไอ้นี่ดี เนี่ยบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีเนี่ยเอาไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้เป็นอย่างดีโหยิ่งได้ฝนมานะเดินเด็ดนะนี่เอาไปต้มจืดอย่างอร่อยเลย ต้มจืดใส่เต้าหู้หมูสับ เอ้ยนี่ก็ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นอันนี้ครูตัดกิ่งปักชำติดง่ายอันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันตัดกิ่งปักชำง่ายๆนะปลูกเถอะ เราจะมีกินตลอด ครูของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ยเอาไปกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ได้เลยยำต่างๆยิ่งอร่อยเลย เขาจะมี ออกแนวมันๆนะ ลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี อันนี้เห็นไหมเอามาโรยๆหวานๆแล้วก็โตทีนี้ก็ต้องเลือก ต้นที่เขาแข็งแรงเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก มะละกอกินเนี่ย มะละกอที่บ้านมากินเวลาเขาสุกก็ รูดไม่ใช่รูดปอกเสร็จเอาเม็ดมาหวานๆไว้นู่นก็ใช่ เนี่ย นี่ก็ใช่ โรยๆหวานๆไว้ นี่รู้สึกเป็น นี่ มา น้อยหนาต้องปลูกพวกใบเนี่ยต้องปลูกเก็บเอาไว้ หรือจะเอาใบนี้ก็ได้เนี่ย เก็บใบไป ใส่ตามกระถางต้นไม้ เวลา รอยเขาย่อยสลายเขาก็จะมีสารที่พวกแมลงเขาไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย ขึ้นมาเยอะแยะถ้าแป๊บเป็นลมนี่ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ของนี่ไง ตอนนี้ นี่เห็นปะ มะเขือเปราะม่วง ตัดกิ่งปักชำได้ด้วยนะเนี่ยตัดกิ่งแล้วไปทิ่มลงดินเนี่ยริดใบออกให้หมดเลยแล้วทิ่มลงดินกดดินให้แน่นตัดใต้ข้อเนี่ยจิ้มลงไป กดดินให้แน่นๆก็แล้วกัน อุ้ยพอแค่นี้แหละเหนื่อย <laughs> จะลุยต่อ ไปละ ขึ้นฮอดพี่ๆที่ไทยเทคเกก้านะจ๊ะ น้องๆ ทุกคน ไปเลยเด้อ แค่นี้นะ